ปั้นจั่นปรมะตัดใจเลิกโจมิเผยสาเหตุนี้ปิดฉากรักที่คบกันมานาน ทำเอาหลายคนช็อกไปตามๆกันล่าสุดเมื่ออินสตาแกรมได้ออกมาโพสต์ภาพในรายการศึก สิบสอง ราศี คือภาพของพระเอกหนุ่มมาดเข้มปั้นจั่นปรมะพร้อมเขียนว่าโสดแล้วหนึ่งเดือน ปั้นจั่นเล่าผ่านรายการขณะบันทึกเทปรายการวันนี้ว่าได้ยุติความสัมพันธ์กับแฟนสาวโจมิหลังออกทริปกระชับความสัมพันธ์ที่ญี่ปุ่นเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาแต่ไปกันไม่รอดเพราะเข้ากันไม่ได้ยังเฮิร์ตทั้งคู่สำหรับที่ปั้นจั่นก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าความรักตอนนี้ก็แฮปปี้ดีเห็นได้ตามโซเชียลไม่ได้เรียกว่าคลั่งก็ทำตามปกติก็เปิดเผยเราก็ต้องให้เกียรติเขาพร้อมทั้งเผยถึง plan แต่งงานว่าที่จริงก็มี plan แต่ปั้นบอกว่าเวลานี้ปั้นรับละครทีละเรื่องเวลาที่เหลือไปซ้อมกอล์ฟที่ซ้อมเพราะอยากให้ไปได้ดีจริงๆบางทีก็มีน้อยใจบ้างนิดหน่อยเราซ้อมกีฬาเยอะคือผมเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมกับแฟนแต่เวลาซ้อมกีฬาชอบทำคนเดียวบางทีเวลาเลยอาจจะน้อยเพราะเราซ้อมเยอะคุยกันแล้วเขาเข้าใจเพราะเขาก็เป็นคนเล่นกีฬาเหมือนกัน